สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพี่หนูและธนากาเซนเซในหนูหนูคลับนะคะ วันนี้เข้าสู่ อี พี ที่เจ็ดกันนะคะ อีผ่านมา หก อี พี จากคำแนะนำของเซนเซนะคะ ก็คืออย่าลืมท่องคำศัพท์จำรูปแบบประโยคให้ได้นะคะ สามารถเข้าไปทบทวนได้ที่ lets go nu san dot com นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง
あ、ここ、そこ、あそこ、どこ、
ค่ะ
direction style.
ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอ่าทิศทางนะคะ ว่าอยู่ทางไหนอย่างเงี้ยนะคะ
Okay, so we studied これ、それ、あれ、どれ、
ค่ะ
Okay, に、なん、ぬん、ない。Okay, but this time, ここ、そこ、あそこ、どこ style,
ค่ะ ค่ะ
direction style.
ค่ะ
Okay.
ค่ะ ครั้งจากครั้งที่แล้วนะคะ พอมาเป็นครั้งนี้ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเป็นโคโคที่นี่นะคะ โซโคคือที่นั่น แล้วก็อโซโคที่นู่นนะคะ ทางทางนู้นอย่างนี้ได้นะคะ โดโคทางไหนนะคะ
It's used often when you go outside. So,
ค่ะ อันนี้ใช้บ่อยๆ หากคุณออกไปข้างนอกหรือว่าเราไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ย อันนี้เป็นประโยชน์มากเลยนะคะ
OK、一緒に頑張りましょう。
อิโชนิกัมบาริมาโช เราพยเราจะพยายามไปด้วยกันค่ะ
OK、新しい単語、New word for today.
ค่ะ อัทรชิทังโกะนะคะ คำศัพท์ใหม่ค่ะ
OK、食堂、
โชกุโด โรงอาหารนะคะ
会議室、
ไคกิสึนะคะ ห้องประชุม
受付、
อุเคสึเกะนะคะ reception
トイレ、
toilet นะคะ ห้องน้ำ
教室、
เคียวชิสึนะคะ ห้องเรียน
階段、
ไคดังบันไดค่ะ
エレベータ
เอเลเบตานะคะ ลิฟต์
ー、エスカレータ
escalator นะคะ บันไดเลื่อน
ー。Okay, すみません has two meaning.
ค่ะ
One is excuse me, second is I'm sorry.
ค่ะ อันนี้ซูมิมาเซงสามารถใช้ได้สองรูปแบบนะคะ อันแรกก็คือเหมือนกับจะกล่าวการรบกวนนิดนึงนะคะเหมือน excuse me ใช่ไหมคะ อันที่สองก็คือกล่าวแสดงความเสียใจคำขอโทษนะคะ ก็จะก็จะใช้ซูมิมาเซงได้เหมือนกันค่ะ
OK、どういたしまして。
อืม อันนี้คำนี้ยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าต้องต้องจำเพราะว่าเหมือนกับเป็นประโยคที่ใช้บ่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็คือ โดอิตาชิมาชิเตะ
どういたしまして。
โดอิตาชิมาชิเตะ
Yes.
ถูกต้องไหมคะ You're welcome นะคะ ไม่เป็นไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
OK、ありがとうございます。
อาริกาโตโกไซมัส ขอบคุณค่ะ
OK, many times can, can, ありがとう。 Okay, but please try to remember ございます also it's much, much better
ค่ะ ก็คือสามารถสามารถใช้คำแค่อาริกาโตก็ได้นะคะ
and polite.
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเพิ่มเติมเป็นประโยคยาวๆ ก็จะทำให้ดูสุภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็แล้วก็ใช้มากๆด้วยนะคะอาริกาโตโกไซมัสนะคะ
OK、ありがとうございます。
ค่ะ
OK。
So、ここ、そこ、あそこ。
ค่ะ
อธิบายนิดหน่อยได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือจากครั้งที่แล้วก็คล้ายๆกันนะคะ ถ้าเกิดผู้พูดนะคะ เป็นจากเซนเซอย่างนี้นะคะ ใกล้ผู้พูดก็คือสามารถพูดว่าโคโคที่นี่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าไกลผู้พูดออกมานะคะ แต่ว่าอยู่ใกล้คู่สนทนาก็จะเรียกว่าโซโคคือที่นั่นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไกลทั้งคู่ก็จะเรียกว่าอโซโคคือที่นู่นทางนู้นนะคะ
Okay, this is from Nu san side.
ค่ะทีนี้ก็คือจากพี่หนูฝั่งฝั่งพี่หนูใช่ไหมคะ พี่หนูเป็นคนพูดใกล้พี่หนูพี่หนูก็จะเรียกว่าทางนี้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะโคโคนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติไกลพี่หนูออกไปแต่ใกล้คู่สนทนานะคะ พี่หนูก็จะเรียกว่าโซโคคือทางหนูทางนั้น แต่ถ้าเกิดไกลเราทั้งคู่นะคะ เรียกอโซโคคือทางนู้นนะคะ
Okay, so basic sentence for using どこ
ค่ะ
ที่ไหน Okay トイレはどこですか Where's toilet? Then reply トイレは let's say あそこ。トイレはあそこです。This is a basic sentence.
ค่ะ อันนี้คือรูปแบบประโยคพื้นฐานนะคะ ก็คือจะขึ้นต้นด้วยสถานที่นะคะ เช่นในตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะ toilet นะคะ แล้วก็วะตามด้วยตัว support นะคะ แล้วก็ どこ คือทางทิศทางไหนที่ไหนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ですか คำถามนะคะ ก็คือห้องน้ำอยู่ทางไหนคะนะคะคำถาม ส่วนคำตอบนะคะ ก็ขึ้นต้นด้วยสถานที่ที่ถามเมื่อกี้นะคะ ก็คือเช่นตัวอย่างคือ toilet ใช่ไหมคะ toilet วะあそこですนะคะ ห้องน้ำอยู่ทางนู้นค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนเป็นสถานที่ใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้ก็คือตำแหน่งนะคะ
OK。トイレはどこですか？トイレはあそこです。
ค่ะ รูปแบบประโยคที่ต้องจำเลยนะคะ
一緒に練習しましょ
ไปอย่างรวดเร็วมาฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ
う。OK。先生、Nu san。OK。食堂、トイレ、受付、会議室。
ค่ะ อันนี้ฝึกศัพท์กันอีกครั้งนะคะ
OK。うん。
อ่าโชกุโด
食堂。
toilet
うん。
อุเคสึเกะ
うん。
อ่าไคชิสึ
会議室。
ไคกิสึนะคะก็คือห้องประชุมนะคะ
うん。OK。先生タイム、Nu san。
ค่ะ
OK。トイレはどこですか？
ห้องน้ำอยู่ทางไหนนะคะ ซึ่งอยู่ทางนี้ใกล้ๆพี่หนูใช่ไหมคะ พี่หนูก็จะตอบว่า toilet はここです
うん。受付はどこですか？
ค่ะ reception ไปทางไหนคะ อย่างเงี้ยนะคะ พี่หนูก็คืออยู่ทางนู้นใช่ไหมคะ พี่หนูก็จะตอบว่าอุเคสึเกะวะอาโซโคเดสนะคะ อยู่ทางนู้น
食堂はどこですか？
โรงอาหารอยู่ทางไหนนะคะ พี่หนูก็จะตอบว่า食堂はそこですอยู่ทางนั้นนะคะ
OK。会議室はどこですか？
ห้องประชุมอยู่ทางไหนนะคะไคกิสึวะอาโซโคเดส
OK。Nu san ถาม先生ได้ไหมครับ
ได้ค่ะไคกิสึวะ
อือฮึ
โดโคเดสึกะ
อือฮึ会議室はあそこです。
ค่ะอุเคสึเกะวะโดโคเดสึกะ
受付はあそこです。
ค่ะโชกุโดวะ どこですか
食堂はここです。
ค่ะ トイレはどこですか
トイレはそこです。
ค่ะ
Okay. Practice a little bit more. Okay.
ค่ะ
先生、エレベーター、階段、Nu san。
ค่ะ
エスカレーター、教室、エレベーター、エスカレーター、นิดหน่อย かい
ค่ะอันนี้คำศัพท์จะใกล้เคียงกันนะคะ
โอเค、そう、先生。あ、Nu san タイム、先生。
หนูสั่งถามก่อนใช่ไหมคะ
うん。
階段はどこですか
うん。階段はそこです。
ค่ะ エレベーターはどこですか
エレベーターはここです。
ค่ะ 教室はどこですか
教室はあそこです。
ค่ะ エスカレーターはどこですか
うん。エスカレーターはあそこです。
ค่ะ
OK、先生タイム Nu san。OK。教室はどこですか？
ค่ะ ค่ะ ห้องเรียนอยู่ทางไหนนะคะ教室はあそこですอยู่ทางโน้นนะคะ
OK。階段はどこですか？
บันไดอยู่ทางไหนนะคะ อยู่ทางนี้นะคะ階段はここです
OK。エスカレーターはどこですか？
エスカレーターはあそこです
OK。エレベーターはどこですか？
ลิฟต์นะคะ エスカレーターはどเอ่อあそこですทางนู้นทางนั้นนะคะ
OK。เก่งมาก OK。So, we studied トイレはどこですか？トイレはあそこです。But, put すみません in front and ありがとうございます。どういたしまして。This is a uh, daily life conversation style. So, try to uh, study this style so that uh, it's very useful when you go outside.
อืมค่ะ
うん。
อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ หากเราจะไปข้างนอกแล้วก็จะใช้รูปแบบประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะ อาจจะยาวหน่อยแต่ต้องจำรูปแบบประโยคไว้นะคะ แล้วก็จะได้ฝึกคำศัพท์ด้วยนะคะ ก็คือขึ้นต้นด้วยすみませんใช่ไหมคะ A แล้วก็จากนั้น A ก็จะสอบถามว่าห้องน้ำอยู่ทางไปทางไหนนะคะที่ประโยคพื้นฐานที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะ トイレはどこですかนะคะ จากนั้น B ก็จะตอบว่าトイレはあそこですนะคะ ห้องน้ำอยู่ทางนั้นนะคะ ทางโน้นนะคะ แล้ว A ก็จะตอบว่าありがとうございますขอบคุณมากค่ะนะคะ จากนั้น B ก็จะตอบว่าอ่าอีกครั้งนะคะค่ะที่
どういたしまして。
どういたしましてพี่หนูยังไม่ได้คำนี้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะนะ คะ
Okay, I will show you the example, okay?
ค่ะ
すみません。トイレはどこですか？ Okay. トイレはあそこです。Then, thank you. ありがとうございます。どういたしまして。
โอเค
Okay. そう、一緒に練習しましょ
一緒に練習しましょうเรามาฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ
う。Okay. 先生、Nu san、受付、階段、食堂、教室。
ค่ะ
OK、そう、先生タムヌさん。
ค่ะ
すみません。
ค่ะ
食堂はどこですか？
食堂食堂はあそこです。
ありがとうございます。
どういたしまして。
เก่งมาก โอเค すみません。受付はどこですか？
受付はそこです。
ありがとうございます。
どういたしまして。
โอเค すみません。
ค่ะ
教室はどこですか？
教室はあそこです。
ありがとうございます。
どういたしまして。
OK、もう。すみません。階段はどこですか？
階段はここです。
ありがとうございます。
どういたしまして。ไม่เป็นไรค่ะนะคะ
OK。OK。
พี่หนูเป็นคนถามนะคะ
Nu san。うん。
すみません。
うん。
受付はどこですか
受付はここです。
ค่ะありがとうございます。
どういたしまして。
すみません。教室はどこですか
教室はあそこです。
ค่ะありがとうございます。
どういたしまして。
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกโชกุโดนะคะすみません。食堂はどこですか
食堂はあそこです。
ありがとうございます。
どういたしまして。
ค่ะ ไข่ดังนะคะすみません。階段はどこですか
階段はそこです。
ค่ะありがとうございます。
どういたしまして。
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Okay, so repeat, repeat, repeat.
ค่ะ
ใช้บ่อยๆมากครับ
ค่ะ อันนี้ใช้บ่อยๆ แล้วก็มีประโยชน์นะคะ หากเราไปอย่างที่บอกนะคะ ไปท่องเที่ยวแล้วอยากจะถามว่าห้องน้ำไปทางไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้มากๆเลยนะคะ
Okay, so we have studied
ค่ะ
ここ、そこ、あそこ、どこ。
ค่ะ
Okay, and basic sentence. トイレはどこですか？
ค่ะ
トイレはあそこです。
ค่ะ อันนี้ก็คืออย่างที่เมื่อกี้พี่หนูพูดนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะถามทางไปห้องน้ำใช่ไหมคะ จำรูปแบบประโยคไว้เลยนะคะ เติมต้นต้นด้วย toilet วะห้องน้ำนะครับ โดโคอยู่ที่ไหนนะคะ เดสึกะ เป็นประโยครูปแบบประโยคคำถามนะคะ จากนั้นก็จะตอบว่า toilet วะ あそこ ตำแหน่งนะคะ ทางนู้นนะคะ เดส รูปแบบประโยคจบนะคะ
Okay, so the next episode I'm going to teach you ここ、そこ、あそこ、どこ style in the bit different style.
อืมค่ะ
Mm-hmm.
แล้ว อี พี หน้านะคะ ธนากาเซนเซก็จะมาสอนเราเหมือนเดิมในรูปแบบโคโคโซโคอโซโคโดโคนะคะ แต่จะเป็นรูปแบบประโยคที่ที่แตกต่างจากจากที่เราเรียนมาครั้งนี้นะคะ
Okay, that is for today.
ค่ะ วันนี้ก็จบ อี พี ที่เจ็ดนะคะ หากชอบยังไง พี่หนูกับธนากาเซนเซฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และก็ฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ ธนากาเซนเซยังมีความรู้ที่เขาที่ธนากาเซนเซทำโปรแกรมไว้อีกเยอะเลย เพื่อจะมาสอนพวกเรานะคะ ให้เราฝึกสนทนากันได้นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนเดวามาตา
Okay. Okay. また。ありがとうございました。
อาริกาโตโกไซมัสขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ。